ดีไม่ใช้คำว่าสังขาร
เจ็บขา
ขอบคุณสุนทรครับ
เฮ้เฮ้อ่ะออดแอดจากนายเอครับ
ออดแอดออดแอดยัง
เพลงนี้ไม่เอาไอเอาไม่เอาเอาเป็นตอน
ออดแอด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 ออดอยากจะเดินจ้องเธอข้างใดพูดออกจากใจว่าเธอใช่เลยเจอนวลนางมาตั้งแต่เกิดหัวใจบรรเจิดให้เธอผู้เดียวอยากสัมผัสกับเธอคมเกี้ยวนี่แหละมันเสียวหัวใจเหมือนกันอยากให้เธอน่ะมาเดินข้างฉันจะได้ผูกพันรักกันสองคน
เอาเป็นตอนต่อได้ไหม เฮ้ ออดแอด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 
เบอร์โทรนั้นเบอร์อะไรให้พี่ได้ไหมพี่จะได้โทรไม่มีแฟนและฉันขอแจมขออินสตาแกรมรูปเธอขึ้นโชว์มีเฟซบุ๊กวอทแอปแทงโก้พี่ก็จะโทรให้นานทุกวันมีเฟซไทม์ส่งเมลให้ฉันแต่แอบแชทกันส่วนตัวสองคน
เฮ้ ออดแอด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 
จะห่วงจะรักจะคอยดูแล
จะห่วงจะรักจะคอยดูแล
จะคอย take care และไม่ต้องบอกใคร
จะคอย take care ไม่ต้องบอกใคร
ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต
อ้อดออด
พกติดตัวไว้ตัวฉันใช่เลยขี้หูถ้ามีเธอก็จะแค่
เฮ้เฮ้เฮ้ แค่แงแงแง
ขี้ตาเธอแฉพี่ก็ไม่อยู่เฉย
เฉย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 
แมงสาบกัดต่อยพี่จะไม่ละเลย
ออดออด
โอ้แม่คุณเอ๋ยเชื่อใจพี่เถอะแมงวันหรือแมงวีพี่ไม่มีให้มาเกาะ
เฮ้ ขอบคุณพี่ลุง AFC 20 พวงครับ แล้วขอบคุณมาน้ำใจครับจากบ้าน AFC ครับคุณแม่น้องอิ๋วน้องเต้ยน้ำนิ้ง AFC ลูกหมี24 พวง
ขอบคุณครับ
เป็น44 พวงครับ
ออดแอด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 
ตกชื่อกันไปขอโทษนะ
ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บใส่หมวกแก๊ปมาเดินกุ๊บกับ
เฮ้ เฮ้เฮ้
ทำบุญแล้วมาแต่ได้หน่อจะได้ลูกหมอก็แม่กล้วยจับฟ้ามืดฟ้าปิดฟ้าหลัวน้องจะกลัวพี่จะไปรับฟ้าแลบฟ้าแลบปั๊บปั๊บพี่จะไปรับให้น้องรอแป๊บ
เย้เฮ้ เฮ้ ออดแอดออดแอด44 พวงครับขอบคุณพี่ลุง AFC ครับขอบคุณคุณแม่ครับขอบคุณเอ๋วขอบคุณเต้ยขอบคุณน้ำขอบคุณนิ้งขอบคุณน้องลูกหมี จากบ้าน AFC ครับ ออดแอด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 
จะห่วงจะรักจะคอยดูแล
จะห่วงจะรักจะคอยดูแล
จะคอย take care และไม่ต้องบอกใคร
เน
ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต
ว้ายวาย
พกติดตัวไว้กับตัวฉันใช่เลยขี้หูถ้ามีพี่ก็จะแคะ
แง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 
ขี้ตาเธอแฉพี่ก็ไม่อยู่เฉย
เชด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 
แมลงสาบกัดต่อยพี่จะไม่ละเลย
ออดออด
โอ้แม่คุณเอ๋ยเชื่อใจพี่เถอะแมงวันหรือแมงวีพี่ไม่มีให้มาเกาะสุขได้โทษใครจะถามเมื่อเรามีเราเมื่อฉันมีเธอความจริงที่ฉันได้เจอฉันมีเพียงเธอนั้นไม่เคยมีใครพูดโกหกไขว่ฟ้าผ้าใต้มาอยู่กันไหมด้วยกันสองคนถ้าโกหกไขว่ฟ้าผ้าใต้มาอยู่กันไหมด้วยกันสองคน
เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ ออดแอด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 
ตบมือหน่อยครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ลุงนะครับ AFC ขอบคุณน้องลูกหมีขอบคุณคุณแม่ขอบคุณแล้วก็ คุณอิ๋วนะครับขอบคุณพี่เต้ยนะครับขอบคุณน้องเอมขอบคุณน้องนิ้งขอบคุณน้องน้ำแอดมินนะครับขอบคุณนะครับครบ ครบแล้ว ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาน้ำใจทุกพวงที่มอบให้นะครับขอบคุณทุกความรักความห่วงใยนะครับวันนี้
ครับแล้วก็ขอบคุณ
เดี๋ยวช่วงท้ายนะครับใครอยากได้สีชมพูจริงๆแล้วสีชมพูเป็นสีประจำตัวผมนะใครอยากได้เข้ามาสนุกนะครับอ่ะ
ใครอะช่วงท้ายรายการครับใครอยากทายเดี๋ยววันนี้เราจะทายเกี่ยวกับเรื่องสัตว์
ใครอยากได้ โอ้เห็นกูล้างหน้าสะอาดไม่ได้ ทุกวันนี้
มึงกินแรงคนอื่นอะ
พวกนี้